มาจับให้หน่อยฉันจะเก็บกินดู เปรี้ยวไหม ลูกโตเลยนะให้ทุกคนอุ้ย
เก็บไม่เป็นเขาไม่ได้เก็บอย่างนี้นะอย่างนี้นี่ นี่แล้วก็
อือหือหวานหวานหวาน
นี่ครับมันจะเป็น
มีผู้ชายมาช่วยเก็บ อันนี้ปลูกที่เมืองไทยมันก็เลยได้ผลิต
โอ้หลวง
ผลผลิตแบบนี้
ต้องฉีดยาต้องใส่ปุ๋ย
อันนี้เราไม่ได้ฉีดยานะคะ
ปุ๋ยก็มีบ้างปุ๋ยขี้ไก่นะครับ
ใช้ปุ๋ยขี้ไก่เพราะว่าเราเลี้ยงไก่ไข่จ้ะทุกคน ปลูกกินเองที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ
เปีย
แบล็คเบอร์รี่ยังไม่มีดอกเนาะ แบล็คเบอร์รี่จะลูกโตกว่านะคะ